สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก เช่นเคยครับอ่ะมาครับ สวัสดีตอนเช้าเช้าวันหลังพายุเข้านะ พายุน่าจะออกแล้วแหละวันนี้นะฮะแต่ร้านผมก็เหมือนเดิมครับ ได้เห็นแน่ ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงแน่ <laughs> แรงนี้แหละอ่ะวันนี้ผมจะพา FC เราพาพี่น้องเรามาดูนะฮะรถที่ผม ทำเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเป็นรถที่ถามหาเยอะมาก มาดูช่องบังครับ อ่ะนี่ครับมา นิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงคันนี้ครับ เอาช่างบังทำอะไรอยู่เนี่ยบังแค่ยัง
กำลังจะเปลี่ยนกระปุกพวงมาลัยครับผม
อ่ะมาต่อครับเมื่อกี้โทรศัพท์เข้า บังทำอะไรนะ
ถอดเปลี่ยนกระปุกพวงมาลัยครับผมมันร่อน
เปลี่ยนกระปุกพวงมาลัยคันนี้อ๋อพวงมาลัยไม่ดี
ครับผมมันร่อนปุ๊บตัวตั้งมันสุดไปหมดแล้ว
โอ้ เดี๋ยวมาดูครับมาดูตัวนี้เป็นบิ๊กเอ็ม
ต้องถอดทิ้งเลยครับผม
จากกรมปศุสัตว์นะ เอามาดูสภาพก่อนนะครับ ดูครับ ก็คือตัวนี้ผม ถามว่าสวยเหมือนคันอื่นไหม มันก็ไม่ได้ปิ๊งเหมือนคันอื่นเพราะว่ามันจอดตากแดดแต่ว่ามันมีแต่เนื้อแท้ทั้งนั้นเลยดูนะฮะ เดิมบางแล้วนี่คือเนื้อแท้นะฮะเนื้อแท้ของรถเลย นี่ครับหลังคา ก็คือมันเดิมๆอ่ะก็คือสำหรับ FC เราพี่น้องเราที่จะเอาไปแล้วก็สาดสีทำสี คันนี้สวยเลยนะฮะสวยเลยแหละครับ กระบะหลังผุไหมเนี่ยบางภายใน
ภายในเดิมหมดเลยครับผม
มันผุบอ
เดิมภายในเดิมหมด
ดูครับดู เดิมนะ มีรอยตรงนี้ผุไหมเนี่ย
หนึ่งฝั่งนี้
ก็ไม่ผุนะ ป้าเบิงเดิมคักเถอะวะเป็นสีแบบสีทำครั้งเดียวอะทำครั้งเดียวแล้วก็ มันหลุดอะครับเห็นไหม สำหรับใครที่ไปขัดแล้วทำสีเลยก็จบแต่สำหรับใครที่ไม่ขัดไม่ทำ ก็ได้เหมือนเดิมครับ คันนี้เดี๋ยวผมเอาราคาซอฟพิเศษ ปะทุเสียงเครื่องไหม ปาด <laughs> ปาดเครื่องคือดีเถอะบัง
เครื่องนี่สุดยอดเลยเราเปลี่ยนงานไปทีละชิ้นทีละชิ้น
ปาดโท
ทีละจุด
ปาดเสียงเครื่องแทบจะไม่ได้ยินอ่ะ
เครื่องอย่างนี้เลย
เครื่องดีมากครับ
โอ้มีขายประจำ
โอ้ดูชุดกระจังหน้าอะไรมันก็เดิมหมดนะแต่ว่าสีมันจอดตากแดดอะรถหลวงก็แบบนี้ครับเครื่องมันจะดีมาก แต่ว่า มันจอดทิ้งอะ แต่บังมาดูจุดด้อยก็คือกระปุกพวงมาลัยใช่ไหมบัง
ครับผม
กระปุกพวงมาลัยบังจะเปลี่ยนใหม่ครับ
ครับร่อน
บังจะถอดตรงนี้แล้วยกขึ้นเปลี่ยนกระปุกพวงมาลัย ขับได้แล้วได้ปกติเลยยัง
โอเคแล้วครับผม
เหลือแต่กระปุกพวงมาลัย
ใช่มันร่อนวิ่งไปลองดูแล้วมันแก่ง
อ๋อก็เลยจะเปลี่ยนกระปุกพวงมาลัย
ตัวตั้ง ต้องเปลี่ยนเลย
เหตุอาจจะเป็นเหตุนี้นะครับที่เขาจอดทิ้งเอาดูเนื้อแท้แล้วรถไม่ผุนะ
ครับผม
แต่เดิมบางครับ เดิมบางรถไม่ผุนะครับไม่ผุนะดู นะฮะ ภายในบางยังไม่ทำความสะอาดเลย
ยังเลยครับยังไม่ล้าง
โอ้ยเร็วๆอีกแล้ว
รอให้จบก่อน <laughs> ทำให้จบก่อน
เพิ่นเห็นว่ารถขี่ไล่อยู่ <laughs> แล้วมันก็ขี่ไล่อีหลีหรอวะ
เดี๋ยวต้องแอร์ไปเปลี่ยนก็เปลี่ยนให้
สำหรับ FC เราพี่น้องเราที่ชอบรถเดิมๆบางๆราคาไม่สูงนะ คันนี้นะครับชอบเดิมบางราคาไม่สูงมาคุยกันครับ บางไอ แล้ว คันที่กระจกหลัง เนี่ย
ติดแล้ว
ติดมาจำไปแล้ว
ติดแล้ว
ให้ลูกค้าอะไรนะสุพรรณหรืออะไรนี่แหละนะฮะไปแล้วเช็ครายละเอียดให้นะครับ
เดิมแดง
คันนั้นอ่ะส่วนคันนี้เนี่ยครับบางก็จะค่อยๆเอามาทำแล้วก็เช็ครายละเอียดใครที่ชอบนิสสันบิ๊กเอ็มเครื่องฝาแดงชัสซีเป็นไงบางชัสซีสวยไหม
ภาษีเดิมหมดเลยนะครับผม
สวยปะ
สวย
ชัสซีสวยเดิมนะ
สวยไม่มีรอยปะอะไร
ก็คือผมจะเป็นในลักษณะว่าขายตามสภาพไม่ทำสีขายนะครับถ้าผมทำสีเก็บรายละเอียดราคาแค่ไม่เกิน 5-6 หมื่นผมขายไม่ได้นะเพราะว่า ทำสีผมทำมาเก็บขายไม่ได้แล้วก็เครื่องนี้ไม่ต้องห่วงครับ ผมไม่มีซ่อมไม่มีบิ้ว <laughs> ถ้าผมซ่อมผมบิ้วราคา 5-6 หมื่นผมขายไม่ได้รถอะนะฮะ เวลาผมไปประมูลเนี่ยผมวัดดวงนะ FC เราพี่น้องเรา รถเขาจะจอดเต็มแบบเนี้ยจอดปุ๊บให้ผมไปดูพอผมไปดูแล้วก็ผมวัดดวงประมูลวัดดวง แต่มันก็แอบถามเจ้าหน้าที่แหละว่ารถคันนี้ขับได้ไหมวิ่งได้ไหมเจ้าหน้าที่เขาก็จะบอกว่า คันนี้มีปัญหาตรงนั้นตรงนี้แล้วก็บางครั้งก็บอกว่าคันนี้ไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรเลยแค่จอดแล้วก็เอามีคันใหม่มาก็ต้องจอดทิ้งแล้วเอามาประมูลเขาจะบอกอย่างนี้เหมือน ฟอนเทีย2คันนี้นะฮะ4ประตู2คันนี้เดี๋ยววันนี้จะทำฟอนเทียคันหนึ่งเนาะบาง
ครับผม
เดี๋ยวให้เอาบางเอางี้บาง
จัดการเลยครับ
เอาแบตเตอรี่ไปใส่ฟอนเทียมาให้ FC เราให้พี่น้องเราดูสักคันสิแล้วก็มาเปิด ราคาตอนท้ายคลิปอะ ตัวนี้ถ้าล้างถ้าขัดทำความสะอาดออกมันก็จะดูดีครับแต่มันก็เพิ่งเริ่มมาเก็บอะผมจะเอาให้ดูเรียวๆแบบนี้เลยให้ดูว่ารถที่ยังไม่ทำมันเป็นแบบนี้นะฮะ คือรถที่ยังไม่ทำมันเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ บอกราคาขายลูกค้าตกลงเอาผมก็เช็คให้ผมตอนนี้ก็เหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังผมมี เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เช็คน้ำมันเบรกหม้อลมเบรกน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์แล้วก็เฟืองท้ายน้ำมันเกียร์เช็คให้หมดนะฮะตอนนี้เป็น option เสริมของทางร้านเรานะครับเปลี่ยนให้ทำให้แต่แบตเตอรี่เนี่ยช่างบางแบกไปแล้วก็แบกมาครับ <laughs> เพราะว่าเอาตรงๆนะไปประมูลรถเนี่ยไม่เคยได้แบตเตอรี่มาสักทีนะครับแล้วก็ผมก็ต้องสั่งแบตเตอรี่ลูกใหม่มาแล้วก็ FC เรามารับรถก็เอาลูกแบตเตอรี่ลูกใหม่ไปแล้วก็สั่งมาก็มาลองกันอยู่เนี่ย <laughs> มาดูคันนี้ครับต่อเนื่องมาคันนี้ครับ TD27 Frontier นะครับตัวนี้เป็น Frontier TD27 เอารถถอยออกไปก่อนเดี๋ยวให้ช่างบางขับโชว์ให้ดูนะคันนี้นะ นี่มาดูครับ ดูแบบต่อเนื่องนะเอาตรงๆดูแบบต่อเนื่องไปเลยคันนี้ นะครับ ว่าราคาแล้วก็จะเปิดราคาท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับเอาดูนิ่งๆไปก่อนเดี๋ยวให้ช่างบางนี้เราผมพาดูรอบรถ เอาแบบช้าๆนะ บางไม่ได้ทำปัดทำความสะอาดไว้หน่อยอ่ะ <laughs> จำได้ไหมตัวนี้ กรมการข้าวอุบลที่ผมไปทำคลิปแล้วก็ นี่มาแล้วผมจะขายเท่าไหร่จะเล่าให้ฟังคือรถแต่ละคันเนี่ยที่ผมขายเนี่ยผมขายตามที่ผมประมูลได้ ผมไม่ได้ยึดติดว่ารุ่นนี้ต้องขายเท่านี้นะ สังเกตไหมบางคันผมก็ขาย 60,000 70,000 80,000 บางคันผมว่าขาย ราคาสูงขึ้นบางคันก็ขายถูกลงผมขายตามตำหนิของรถนะครับ FC เราพี่น้องเราให้เข้าใจผมคนที่ติดตามผมจะรู้ว่าผมขายลักษณะแบบไหน เดิมบางเงาๆแบบไม่เคยทำอะไรแบบนี้ดูครับดูภายใน ดูพื้นครับ โอ้ยก็งามคักงามเนี่ยโพดรถกระไร แม่นหมู่เจ้าได้ใส่เนี่ยบ่นี่ในเจ้าหน้าที่หรือหมู่เจ้าเอาไปจอดซื้อรถดูครับ ดูสภาพ ภายในครับดูสภาพพื้นครับ เหลี่ยมม่องๆอะ เนี่ยมันเดิมๆอยู่เลยนะครับ FC เราพี่น้องเรา มันสีเดิมโรงงานเลยนะเนี่ย ดูครับ สวยจัดประหลัดแจ้ง <laughs> มาดูภายในครับทีนี้ เอาแบบช้าๆนะเอาดูภายในครับ ดูครับดูภายในครับดูความสวยของภายในครับ ดูหลังคาครับ ช่างบางเอาอะไรมาปัดออกแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะขายหน้า FC เรา ฝัดนิดหน่อยช่างบางบอกครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบๆเดี๋ยวให้ช่างบาง เดี๋ยวเจ้าเอาครับออกไปอันข้างนอกนะจะได้เห็นแบบชัดๆเดี๋ยวผมจะพาดูช้าๆนะ ดูไฟท้ายดูฝาท้าย โอ้ยงามพอดเวยขั้นนี้ไหม ใส่แบตแล้วบ่ เอาสตาร์ทออกไป มาดูกันครับ ช่างบางสตาร์ทมันจะติดง่ายไหมรถคันนี้ เอา ผมกดหยุดคลิปช่างบางสตาร์ทพอดีเอาไป ครั้งเดียวติดเลยอะ <laughs> ไปครับ พอ ถอยออกมาตรงบะมี่นี่ ถอยมาแล้วครับ ป้าเสียงเครื่องไหม พอตรงนี้มันโบจืนแล้ว มาดูครับ FC เราพี่น้องเรา มาดูชุดไฟหน้านะตัวนี้เป็นตัวปีเกิดสูงตัวตานูนนะครับตัวนี้เขาเรียกว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นตาโบ นะฮะอีกตัวหนึ่งที่เป็นตาโบนั่นๆๆเหมือนตัวนั้นเห็นไหมตัวนั้นจะเป็นตาโบนะครับตัวนั้นจะยังไม่ได้ทำ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวตาเต็มนะครับเนี่ยปีเกิดสูงฟอนเทียตัวนี้นะฮะ ป้าเสียงเครื่องเลยพี่น้อง เอาดูครับ รถก็น่าจะเพิ่งหยุดใช้นะเพราะว่ายังต่อทะเบียนถึงปี65อยู่เลยคันนี้ นี่นะครับ บางเปิดฝากระโปรงดิ ผมจะไม่รีบนะผมจะทำช้าๆมาดูภายในเครื่องครับ โอ้เสียงเครื่องไปบัง อ๋อ ไม่ต้องพูดถึงและไม่ต้องห่วงครับ สภาพอย่างนี้ดูครับ ดูความเดิมครับ นี่ขนาดยังไม่ได้แบบล้างแบบจริงๆจังๆนะเนี่ยแค่มาทำติดเฉยๆแล้วก็เอา ไอ้นี่ปัดออกนิดหน่อยดูครับ ระบบวิ่งระบบอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยหมดครับไม่ต้องห่วงครับ เนี่ย ภายในฝั่งนี้ครับ ดูภายในครับ โอ้แอร์เย็น <laughs> แอร์เย็นเอารถวิ่งได้200,000เหรอ รถวิ่งได้200,000ครับ ดูครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่เห็นไหม รถวิ่งได้ 205,446 กิโลนะฮะ
นี่เขียนไว้ตรงนี้ครับถ่ายแล้วเรียบร้อยแล้วของเหลว
อ๋อ
เนี่ยถ่ายผมเลยจดไว้ตรงนี้เลย
ไอ เล่มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
แมน
เช็คเรียบร้อยหมดแล้ว
เรียบร้อยแล้วแล้วก็เริ่มถ่าย
โอ้แอร์เย็นจนหนาวครับ <laughs> รถวิ่งได้200,000ครับโว้ เอามาครับดู เรือนไมล์สวยมากนะครับ รถวิ่งได้200,000ระบบแอร์ เกะ แอร์เย็นจนหนาวครับไม่ต้องห่วงครับ ระบบภายในครับ ใช้ไปเฮ้อะใช้ไปยาวๆครับคันนี้ นะฮะ ใช้ไปยาวๆครับไม่ต้องห่วงอะไรครับใช้ไปเลยครับ ดูครับ ประตูหลังก็สวยครับตัวนี้ นะฮะ ยิ่งดูกระบะดูพื้นหลังนะครับ ยิ่งสวย เนี่ย ช่างบางเปิดแคลิบอยเปิดฝาท้ายไว้ให้ดูเรียบร้อยนะฮะ เอามาดูชายด้านหลังนะ ดูชายด้านหลังครับ ดูนะครับ คลิปนี้วันที่30นะครับ30 สิงหา เอ้ยไม่ใช่กันยา <laughs> โอ้สิงหา30 กันยานะครับเดือนหน้าก็ตุลาแล้วจะสิ้นปีแล้วเนี่ย มาดูฝาท้ายครับ บังฝาท้ายมันก็เป็นหนักๆวะเมื่อก่อนนะ
ได้
มันติดอะไร โอ้ <laughs> มันเป็นระบบแบบหูดึงอ่ะ
ครับ
ปรับ โอ้คันนี้เหมาะว่ะบัง สวยนะคันนี้ ดูครับ นิสสันฟรอนเทียนะฮะตัวนี้ ตัวคู่กันจะไว้ทำคอนเทนต์หน้าเดี๋ยว FC เราพี่น้องเราจะถามและสับสนนะฮะตัวคู่กันจะเอาไว้ทำคอนเทนต์คู่กับตัวนี้นะครับตัวนี้ขับมาจากอุดรส่วน2คันนี้ขับมาจาก อุบลนะครับอุด้วยกันนะครับผมก็เลยสับสน <laughs> ตัวนี้ประมูลได้อยู่ที่อุดรนะฮะ ส่วนตัวนี้ประมูลได้ที่อุบลนะฮะ อ่ะมาดูครับทีนี้ก็ บัง เดี๋ยวถอยจังหน่อยเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิป ไปถ่ายคลิปถ่ายปก เดี๋ยวผมถ่ายปกก่อนแป๊บหนึ่งแล้วให้ช่างบัง ลองขับโชว์นะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมถ่ายรูปจะลงปกเรียบร้อยแล้วนะ
ทำงานหน่อยวันนี้ทำงาน
พัตเตอร์ปัดลูกปัด <laughs> ผู้ช่วยช่างครับ
ช่วยช่าง ช่วยช่าง
ปิดเทอมครับมาจะมาหัดให้เป็นช่างนะ เดี๋ยวบางถอยเก็บ คันนี้ก็ราคาจะเอาเป็นราคาในลักษณะราคามิตรภาพนะโอเคมานะฮะ แฟบ รถวิ่ง 200,000 กิโลอ่ะนะฮะ ดูดิ เครื่องใช้ไปเลยครับรถวิ่ง 200,000 กว่านะ กระปุกแห้งคลิปไม่มีเยิ้ม นะฮะ ไปแล้วครับช่างบางถอยเก็บ เอาสองแล้วอ่ะ เดินทางมาถึงค่อนข้างที่จะท้ายคลิปแล้วถึงเวลาเปิดราคาแล้วทีนี้ 95,000 95,000 บาททำไมผมถึงขายราคา 95,000 บาททั้งที่รถ4ประตูบางครั้งผมประมูลมา ผมขายราคาแค่ 70,000 บ้าง 60,000 กว่าบ้าง 79,000 85,000 คันนี้ผมขาย 95,000 เพราะผมประมูล ค่อนข้างที่จะสู้กับเขามันแรงนะฮะสู้แรงเพราะว่ารถมันวิ่งได้น้อย แล้วสภาพตัวรถมันก็ยังโอเคนะครับโอเคทุกอย่างเลยนะฮะ ราคาตัวนี้ 95,000 ส่วนตัวนี้ครับ 55,000 บาท บิ๊กเอ็มฝาแดงจัดรายละเอียดทั้งหมดกระปุกพวงมาลัยไม่ดีเปลี่ยนให้ 55,000 บาทครับคันนี้มาเอาไปใช้ครับ 55,000 95,000 55,000 95,000 สองคันนี้ลงท้ายด้วย5ทั้งนั้นเลย <laughs> เอา
จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ
ช่างบางยังไม่ถอดอีกเลยเนี่ย
เดี๋ยวรอบตัวหนึ่งเดี๋ยวซื้ออะไร
เหลือน็อตตัวหนึ่งครับช่างบางกำลังจัดการครับดูครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 0956643826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้มีแต่คำว่าถูกนะ ก็บางครั้งก็ราคาอาจจะแพงนิดนึง แต่ก็ยังไงก็น่าใช้อะ <laughs> ติดตามกันไปดูกันไปเรื่อยๆครับชอบคันไหนแล้วค่อยโทรหาผมนี่ ดูช่างเล็กผมเห็นไหมเนี่ย <laughs> ร้ายกาจนะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับโทรหาผมนะ 55,000 บาท 95,000 บาทนะครับ รถวิ่ง 200,000 กิโลอ่ะส่วนคันนี้ก็ วิ่งเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้ดูแต่เรือนไม้พวกนี้มันจะบิดๆงอๆอ่ะก็คือขายตามสภาพไปนะฮะ 55,000 ไม่ซีเรียสเอาไปใช้จนลืมครับสภาพเครื่องแบบนี้ ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ